เอาสิทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกมของ Line Rangers กันอีกครั้งครับ กับบรรยากาศตอนกลางคืนที่มีเสียงจิ้งเหลนร้องอะทุกคนอ่าก็วันนี้ผมก็จะมาทำการรีวิวตัว Ranger ทางด้านแม่ยอของโคโรโบ Ranger Spy X Family นั่นเองนะ ก็คือเพิ่งจบไปในวันที่ ยี่สิบหก นะ ซึ่งวันนี้ผมอัดในวันที่ ยี่สิบเก้า ใกล้ถึงปีใหม่แล้วทุกคนก็ขอ Happy New Year ล่วงหน้าเลยดีกว่านะ ก็ขอให้คนที่ดูคลิปผมเนี่ยสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนนะครับ ขอให้แบบมีความโชคดีในตลอดทั้งปี สองพันยี่สิบหก เลยนะทุกคน อ่ะ เอาเป็นว่าเนี่ยเรามาดูสายและธาตุแล้วก็พลังไอ้ status เบื้องต้นกันดีกว่านะว่าในแม่ยอเนี่ยในร่างเก้าดาวแม็กเนี่ยจะดูเก่งมากขนาดไหนนะสำหรับคนที่ผมลองปั้นขึ้นไปร่างเก้าดาวแม็กใน ไอ ดี ที่สองนะ มา status ของไอ้ทางด้านยอเนี่ยเป็นตัวสายพลังธาตุไม้นะ skill แรกเออมาดู skill แรกกันดีกว่า skill แรกก็เป็นยกเลิกทักษะอมตะของศัตรูเคลื่อนเคลื่อนย้ายศัตรูไปยังแนวหลัง แล้วก็สร้างความเสียเฮ้ยสร้างความสร้างความเสียหาย สี่พันเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะก็เป็น skill skill ที่ทะลุอมตะแล้วก็เคลื่อนย้ายศัตรูไปยังแนวหลังนะเออเป็น skill ผลักไปศัตรูไปยังแนวหลังนั่นเองนะมา skill สองก็เป็น skill buff นะเป็น skill เพิ่มพลังชีวิต หกร้อยเปอร์เซ็นต์ พลังเร็วในการเคลื่อนที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิตถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ถือว่าเป็น heal ที่แรงที่สุดที่ผมเคยเจอมาเลยนะ heal หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือคือเลือดเต็มเลยเนี่ยอ่าแล้วก็ความเร็ว สองร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โหเร็วมากๆอยู่แล้ว เพิ่มพลังชีวิต หกร้อย ก็ก็ถือว่าดีโคตรๆเลยนะเป็น buff ที่ดีที่สุดแล้วมั้งอ่ะเออ buff กลุ่มก็เป็นทางด้าน buff พลังชีวิตนะทำให้ไอ้ทางด้านโคโลโบเนี้ยถึกมากขึ้นนะ ถ้ามีตัว Ranger เหมือนกันในทีมนะอ่ะแล้วมาดูทางด้านหยุดห้าวินาทีนะ ก็เป็นความสามารถ hyper นั่นเองนะของโคโลโบนี้ก็ผมอธิบายไปเยอะแล้ว ก็โคโลโบนี้มีหยุดห้าวินาทีถึงสี่ตัวละครเลยนะ ความสามารถเก้าดาวก็ดีกว่า ที่ผมจะแนะนำนะ ก็ทางด้านร่างโคนั่นเองนะ หรือจะเป็นเฮือกสุดท้ายก็ได้ ซึ่งเอามาให้ยอมายืนนะนานมากขึ้นแต่ผมได้ร่างโคถือว่าดีแล้ว ไม่อยากจะสุ่มแล้ว เดี๋ยวมันเปลืองทางด้านตัว reset มากเกินไปนะ คือร่างโคนก็ดีแล้วมาดูพรสวรรค์กันดีกว่านะ พรสวรรค์เนี่ยระหว่างการต่อสู้เนี่ยจะมีโอกาสสูงมากที่ทำให้อะระยะโจมตีทักษะโดยศัตรูที่อยู่ใกล้เกินกว่า ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยของระยะโจมตีของตัวเองเนี่ยไร้ผลนั่นเอง ก็ประมาณจุดสามร้อยขึ้นไปนะ ก็ไม่สามารถใส่ damage skill ใส่นี่มีโอกาสที่จะไม่โดนนะ เออถือว่าค่อนข้างจะดี ก็พรสวรรค์พร พรสวรรค์ไงพรสวรรค์สอง สาม สี่ ก็เพิ่มพลังชีวิตต่อต้านความมึนงงก็กั้นแล้วก็เพิ่มพลังชีวิตก็ปกตินะ ดู status เบื้องต้นในร่างของเก้าดาวแม็กกันดีกว่า status ให้พลังโจมตีกลายมาถึงสองล้านห้าแสนนะให้มาเยอะเลยนะแล้วก็ให้พลังชีวิตมาถึงยี่สิบเจ็ดล้านนะโอ้โหเร็วโคตรเยอะเลยนะ แล้วก็ระยะการโจมตีหกสิบความเร็วในการเคลื่อนที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าถือว่าเร็วมากๆเลยนะยิ่งมา buff กับ skill นี้อีกโหเร็วเข้าไปใหญ่ แล้วก็ทางด้าน skill แรกอ่า cooldown ranger ของ skill แรกก็เป็นหกวินาทีนะ cooldown ranger ก็ สามจุดห้า วิในร่างของเก้าดาวแม็ก แล้วก็แร่ให้มาถึง สองพัน สองพันสามร้อย ถือว่าให้เยอะๆให้เยอะมากนะอย่างน้อยต้องมีลดแร่ประมาณสองจุดขึ้นไปนะคนน่าจะใช้ตัวทางด้านยอเนี่ย อ่ะ มาดูดีกว่าอ่ะดูสายสอนใส่เกียร์เบื้องต้นก็ดีกว่าก็ผมก็รีวิวในเกียร์แบบฉบับฟรีล้วนๆเลยนะก็เกียร์ช่องแรกก็เป็นคาถาผู้พิเศษของคริสต์มาส ช่องสองก็เป็นหมวกฟางฉลอง สิบเอ็ดจุดห้า ปีได้เองนะ แล้วก็ทางด้านกระดิ่งทองของคริสต์มาสนะก็เป็นเกียร์เซตคริสต์มาสปกติเป็นเกียร์ฟรีอันนี้อันนี้หาได้ฟรีเหมือนกันนะแต่คนที่ผ่าน สิบเอ็ดจุดห้า ปีมาแล้วหรือคนที่สำหรับคนที่เปิดในเกียร์ของคริสต์มาสเนี่ยอาจจะได้พวกนี้มาเอามาติดได้เหมือนกันนะก็ถือว่าช่วยให้ตัว ranger เนี่ยไม่ได้ดูอ่อนมากเกินไปนะถือว่าเกียร์เนี้ยก็ลองใช้ไปก่อนเราไม่มีเกียร์มากแล้วก็ใส่ใส่ไปก่อนนะเอาว่าเดี๋ยวมาดูในฉบับของเกียร์ฟรีเนี่ยมันจะเก่งขนาดไหนนะมาดูกันดูในทดสอบใน stage หลักดีกว่า ด่านที่ผมได้ทดสอบก็คือก็คือด่านสามร้อยเก้าสิบหกนะ ก็เป็นด่านปกติที่เราเราทดสอบเรื่อง damage ของ skill นะปกติของตัว ranger ที่มี damage skill เนี่ย damage ของเขาจะแรงขนาดไหน แต่แน่นอนทางด้านยอเนี่ยมันเป็นตัวสายพลังนะครับไม่มีแบบ เขาไม่ได้เน้นเรื่อง damage อยู่นะเขาได้เน้นเรื่องทานความแท้งมีป่วนเข้ามาเสริม อ่าเขาจะเน้นประมาณนี้นะมา นี่คือ buff skill ที่สองนะอ่า แล้วก็ skill แรกผลักศัตรูนี่เห็นไหมผลักโคตรไกลแล้วทุกคน ถ้าไอ้ถ้าเป็นด่านใน พี วี พี ถือว่าน่าจะผลักสูงป้อมเลยเห็นไหมอ่า damage สองสองทีครึ่งหลอดนะสองทีไม่ได้สองทีครึ่งหลอดดิ สามทีตายอ่ะสามทีแตกอ่ะถือว่า damage ในร่างของเก้าดาวแม็กโดยไม่มีเกียร์โดนแน่นอนแล้วก็เกียร์ทางด้านอัปเกรดธาตุถือว่าแรงถ้ามีอัปเกรดธาตุก็น่าจะทีเดียวตายนะ มาทดสอบในด่านของสี่ร้อยแปดดีกว่า มาทดสอบเรื่องไอ้ระยะ skill แล้วก็ ไอ้ความแม่นนะโดยไม่มีโนแน่นอนนะมาดูกันเดี๋ยวปล่อยบอสออกมาเดินสักพักหนึ่งอะ โอเคปล่อยไปเลยยออ่า buff skill สองก่อน buff หน้าป้อมนะ ปึ๊บ พักอ่าผลักไกลนะความแม่นก็เฉยๆนะ ถ้าไม่มีโนแน่นอนก็ไม่ได้แม่นมากขนาดนั้นนะดูดิ เออ damage ก็แรง ก็ปกติของเก้าดาวแม็กนะมันก็ต้องแรงอยู่แล้ว โอเคอ่าแม่นไหม ผมว่าไม่มีน่าจะไม่มี skill ข้ามนะน่าจะโดนแค่แนวหน้าอย่างเดียวก็ผลักศัตรูแนวหน้านะไม่น่าจะผลักศัตรูตรงแนวหลังหรอกมั้ง อ่าดูดีไหม อ่าดีขึ้นเยอะอ่ะเนี่ยเดี๋ยวมาทดสอบใน พี พี กันดีกว่านี่ว่ะ ว่าการที่มียอเข้ามาอยู่ในทีมเนี่ยแบบเก้าดาวแม็กเนี่ยจะช่วยเหลือทีมได้มากขนาดไหนนะสำหรับคนที่ บอกว่ายอเนี่ยน่าปั้นไหมเนี่ยผมก็จะอธิบายในช่วงท้ายคลิปพอดีว่าตัวเนี้ยมันสามารถควรแก่การปั้นเก้าดาวแม็กไหมก็ รู้ให้จบแล้วกันนะ มาเดี๋ยวมาเจอทีมนี้กันเลยดีกว่านะทีมเนี้ยมีแต่ตัว ranger ที่มีความเก่า ก็มีความเก่าอยู่นะนี่อย่างเช่นฟิตเนี่ยก็เริ่มเก่าแล้วนะ แต่ก็เป็นตัวที่ไม่ได้เก่งมากนะมามาดู ลองดูอะ สำหรับผมที่ปั้นเดี๋ยวตัวที่มีความเก่งนิดนึงนะแล้วก็ปั้นไม่ได้มั่วซั่วมากนะ มาดูว่ามันจะสามารถชนะทีมนี้ได้หรือไม่นะ ไป ปล่อยบาวช้างออกไปก่อนเพื่อเอาไปแทงหน้าๆนะทุกคนแล้วก็แล้วก็ทีมสองผมจะใช้ทีมสองที่อยู่ยออยู่ทีมสองนะ อือหือค่อนข้างจะตึงมากเลยนะฝั่งเขาเนี่ยถึงจะเป็นตัว ranger ที่มาดูไม่เก่งมากแต่เขาก็งูแต่มันก็ยังใช้งานดีนะในเช่นพวกไอ้ธนัทฟิตเนี่ยหรือจะเป็นท่านไอเนี่ยหรือจะเป็นบาวยูมาทูตเนี่ยที่หมอหมอมันตก meta ไปแล้วมันก็ยังใช้ได้นะทุกคน เห็นไหมมันก็พอพอสู้ไอ้ดีผมได้นะ เห็นไหมแต่ก็นั่นไงเขาก็แพ้เราอยู่ดีนะในเรื่องแบบตัว ranger มันห่างกันเกินไปนะ โอ้เขาอยู่ ยู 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 แอล เก้าสิบเก้าสิบด้วยโอ้โหชนะได้นะด้วยการปั้นตัว ranger เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญจริงๆนะทุกคน มาดูทีมนี้ดีกว่าอ่าทีมนี้ก็เป็นยอเหมือนกันยอเป็นร่างของไอ้เก้าดาวเวลร้อยหกสิบนะ แล้วก็เป็นทางด้านบอลอนูบิสเก้าดาวแม็กอ่าลองสู้ไอ้นี้นี่ดีกว่ามีอาเนียด้วยนะอาเนียช่วงเนี้ยผมว่าอาเนียโคตรน่ากลัวกว่ายออีกนะในเรื่องแบบลำนำนี่แม่งโคตรปวดจริงๆเลยผมโดนหลายรอบแล้วลำนำของอาเนียเนี่ยแม้จะเป็นร่างของไฮเปอร์แม็กเนี่ยก็เกรียนมากขนาดนี้แล้วนะ โอ้ให้ไม่ไม่คิดถึงว่าเกียร์สุดๆแล้วก็อยู่ในไอ้ rank ของ ไอ้ลีดตำนานเนี่ยโหดมากเลยอาเนียจริงๆเดี๋ยวผมว่าถ้าทดสอบในอาเนียที่หลังแล้วกันเอาไว้ว่าไว้ที่หลัง หรือจะปั้นเก้าดาวแม็กลองมาทดสอบนะเอออาจจะเป็นไปได้อะ ก็อยากให้ผมรีวิวก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะ ว่าจะไปหามาปั้นเป็นร่างเก้าดาวแม็ก โอเค ก็ไอ ถือว่าทีมนี้ก็สามารถสู้ได้ได้แบบชิลๆอีกเช่นเคยนะด้วยการปั้นตัวเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญจริงๆเลยนะ ก็ชนะไปไม่แบบ แบบง่ายเลยนะเราใช้ไอเทมแค่พายุแล้วก็อมตะเท่านั้น เราจะเล่นถึงสามเกมเท่านั้นนะทุกคนเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวมากเกินไปแค่นี้แล้วผมพูดอธิบายเนี่ยก็ยาวมากแล้วนะ อ่ะหมุนติ้วๆนะ ไม่ได้เป็นที่เซิร์ฟหรือเปล่าเนี่ยน่าจะเป็นที่เน็ตผมเนี่ย โอเคมามา จะคู่ซ่อนเลนนะผมไม่สู้เลยเดี๋ยวเจอตัวแปลกๆแล้วแพ้ คัดทีมดีๆนะทุกคนอ่าอ่ะทีมนี้ ก็เป็นยอเวลร้อยห้าสิบแปด อาเนียโอ้ อ่ะลองสู้ดีกว่าเอ้ยมีอาเนียแบบเติมด้วยนะเออ อาเนียเวอร์ชันเติมอะ มันเป็นอาเนีย status ที่ลดลงมานิดนึง แต่มาทำเป็น พีร้อยได้อะ เฮ้ยเขามีบึกบินด้วยเพิ่งเห็น บึกบินเนี่ย ผมก็จะเปิดตามล่าจริงๆว่าตัวเนี้ยถ้าได้มาเนี่ยแบกทีมคือแน่ง่ายนะถ้าผมได้อันนี้หลักเนี่ยผมน่าจะขึ้น master สามได้เลยง่ายๆเลยนะเพราะตัวเนี้ยเนี่ยถ้ามีภาคพื้นดีๆเนี่ยตัวนี้ก็จะเก่งเข้าไปใหญ่นะทุกคนเพราะตัวเนี้ยมันเป็นตัวบินที่ว่า เก่งดีเห็นไหมมาตีป้อมไม่เดียวผมจะแตกแล้วเนี่ยเฮ้ย โอ้โห เนี่ยตีแรงเหมือนในทางด้านคูนี่คริสต์มาสอะแต่เก่งกว่าในเรื่อง status ที่มันใหม่กว่าเว้ย อืมตัวไอเนี้ยมันควรเปิดหาอย่างยิ่งอ่ะแต่คนที่เป็นผู้เล่นใหม่ก็เปิดหาได้ผู้เล่นเก่าเนี่ยโอ้โหแนะนำไม่เปิดหาเลยเดือนเนี้ยกว่าที่กว่าจะให้เปิดอีกทีเนี่ยต้องมีโอกาสลุ้นอีกนานนะ ไปลุ้นปีหน้าเนี่ยเผลอๆปีหน้าเนี่ยมีโอกาสที่เราจะเปิดไม่ได้ด้วยซ้ำเนี่ย ถือว่าตัวนี้เป็นตัวแรของ รอบนี้นะผมว่าจะเปิดตามล่าทุกไอดีเหมือนกันแหละมา มาดูผลสรุปท้ายคลิปกันดีกว่าว่าตัวยอเนี่ยเราควรจะขึ้นเป็นเก้าดาวไหมตามผมหรือไม่นะ อ่ะสำหรับคนผมจะบอกว่าควรเปิดไหมแม่มันคนละวงมันจบไปแล้ว <laughs> ไม่ทันละอ่ะเดี๋ยวว่ามันผลสรุปท้ายคลิปก็ดีกว่าเจ้าแม่ยอเนี่ยเก่งมากที่จะสามารถขึ้นเก้าดาวแม็กได้หรือไม่นะสำหรับผมนะความเก่งของยอเนี่ย มีโอกาสที่สามารถขึ้นเก้าดาวแม็กได้ทุกคนนะเรื่องความสามารถของ skill แรกเนี่ยผลักศัตรูมายังแนวหลังก็ damage ก็ไม่ได้แย่เช่นกันยิ่งเมโนแน่นอนหรือถ้าอยากจะใส่อัปเกรดธาตุเพื่อความรุนแรงก็ได้แต่ผมก็จะไม่แนะนำใส่อัปเกรดธาตุนะไปใส่แม่นยำธาตุดีกว่าเน้นผลักผลักรัวๆเลยนะ skill สองก็เป็น skill ที่จะช่วยเพื่อนร่วมทีมได้ค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะแล้วก็มีความสามารถ combo นั่นเองก็ฐานะหยุดห้าวิธีก็สามารถเอามาใช้ได้ตลอด แล้วก็ความสามารถปกติอื่นๆพรสวรรค์ก็ ก็ช่วยทีมมากถือว่าตัวนี้เป็นตัว ranger ที่สามารถขึ้นเก้าดาวแม็กได้นะแต่ถ้าตัวคุณ ไอ ดี ของคุณยังไม่มีตัวแบกจริงๆก็เราหาปั้นตัวแบกมาก่อนอย่างเช่นมูลกาปากหรือจะเป็นทางด้านบอสมืดเนี่ยเราควรปั้นตัวทำ damage มาก่อนนะค่อยมาปั้นตัวพวกตัวเสริมๆตัวป่วนหรือจะเป็นตัวแท้งอ่ะค่อยมาปั้นที่หลังเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้กันดีกว่านะครับ บ๊ายบาย